เคารพในประธานในพิธีทั้งหมดตรง นะครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการเจริญโคตรดีท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีได้เดินทางมาถึง ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ขึ้นแท่นรับ กล่าวรายงานเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายกองค์การช่างเทคนิคในอนาคตแห่งประเทศไทยหน่วยวิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรีนายพิชัย
กราบเรียนท่านประธาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรีประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายพิชัยสัทธมาวิน นายกองค์การวิชาชีพนักเรียนนักศึกษา และคณะรู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสี ภายในของวิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรีในครั้งนี้ กับผมขออนุญาตกราบเรียนถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันกีฬา ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา มีความสามารถทางกีฬา 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำงานร่วมกันสร้างความสนิทสนมและกรรม To be number one ระดับการศึกษา คณะผู้บริหารครู เจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษา ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย บัดนี้ ไพ่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในของวิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรี เพื่อเป็นเกียรติและสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
คณะครูเจ้าหน้าที่ และลูกๆนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน ครูรู้สึก ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ ได้มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา ภายในของเรา ในวันนี้ การแข่งขันกีฬา ประโยชน์มีมากมาย ดูจากวัตถุประสงค์ที่ นายกได้รายงานให้ ครูได้ทราบ